อ่าสวัสดีครับผมเอ่อเมื่อคลิปของรีวิวคราวที่แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่อืมมันย่อไปเยอะเกินจริงๆนะ ก็ขอประทานโทษด้วย เพราะว่าคลิปแรกตัวเต็มมันต้อง สิบเก้า นาที แล้ว YouTube มัน ทำเกิน สิบ นาทีมั้งตัวแรกอืมอ่าวันนี้ผมถามว่าจะมารีวิวเรื่องอะไร หลายๆคนถามผมว่า เออ คุณใช้ อะไรในการ ถ่ายวิดีโอมารีวิวให้พวกคุณดู ผมก็จะใช้โปรแกรม Camtasia นะ ก็สามารถโหลดได้จากเว็บนี้ keithsmith dot com slash camtasia slash นะ ก็โหลดปุ่มนี้มา Free trial เนี่ย ดาวน์โหลดนะ อืม เสร็จแล้วถามว่า เออ อ่าเขาให้ใส่ keygen ใช่ไหมตรงนี้มี keygen ทีนี้คุณสามารถเมลมาขอผมได้นะ ผมมี keygen อยู่ อันเนี้ยถามว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อ่า ก็คุณจะเห็นไทม์ไลน์ตรงเนี้ย คุณก็สามารถตัดต่อวิดีโอย่นระยะวิดีโออะไรได้นะ แล้วก็ไอเนี่ย จะมีการเซฟคุณสมบัติการเซฟของมันเลย คือเราสามารถดึงวิดีโอมาแล้วมันมีตัวแปลงเป็น เอ็ม พี สี่ ให้เลย ไม่ว่าคุณจะเอาวิดีโอตัวเต็มที่คุณถ่ายมาจากไหนก็ตามมา หรือว่าคุณจะถ่ายจาก คอมคุณมาก็ได้ คุณก็สามารถเอามันมาลงได้เช่นกัน ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ เนี่ยคุณก็สามารถ attach ไฟล์ มันก็มี audio อะไรให้คุณเยอะแยะไปหมดเลย คุณก็ลองเล่นๆดูนะ ก็ผมก็เพิ่งลองโหลดมาเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยมีความรู้มากเท่าไหร่ แต่ก็จะมาแนะนำโปรแกรมดูเผื่อใครๆหลายคนเขาอยากรีวิวอะไรบางคนกัน เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นเสริม portfolio อย่างเงี้ย อ่า สามารถรีวิวได้เช่นกัน ก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็จะมาแนะนำในส่วนนี้เฉยๆครับ สวัสดีครับผม